ทนาแล้วเนาะ ในขณะนี้ก็มีทางคณะเจ้าภาพเจ้าสภาออกตนโยมที่ได้มาร่วมอนุโมทนาต่อยอดเนาะ เราก็จะได้อ่านอยู่ใน สุดท้ายเนาะก็ถือว่าเราจะได้ เก็บกรรมเนาะออกตนโยมเราเนาะต่อมาก็มีทางไม่ออก ลีลามอนของไสยศักดิ์โมทนาต่อยอดหนึ่งแสนกีบสาธุ ขออนุโมทนาเด้อแล้วก็มีท่านจันทวีไลแอน้อย บ้านไสยภูมิโมทนาต่อยอดห้าหมื่นกีบแล้วก็มีท่านสมจิตบ้านไสยภูมิโมทนาต่อยอดห้าหมื่นกีบนี่ก็สาธุ อันนี้สมาคมนักธุรกิจยิ่งแขวงสะหวันนะเขตอันนี้ก็เพิ่นได้ร่วมเป็นเจ้าภาพเจ้าสถาต่อยอดของมหากฐินสามัคคีในครั้งนี้มีใจทั้งหมด สิบล้านกีบนี่ก็สาธุอันนี้ก็เพิ่นได้โอนเข้าในทางบัญชีแล้วเนาะอันนี้ทางเจ้าแขวงนี่ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อส่งให้มันให้ร่ำให้รวยสมาคมนักธุรกิจแขวงของเราเนาะ ต่อมาก็มีทาน พงคำหัก พุทธวงศ์เจ้าเมืองเมืองเซโปนเอง มาร่วมโมทนาต่อยอดพร้อมด้วยภรรยามีปัจจัยทั้งหมดหนึ่งล้านกีบเอาสาธุขออนุโมทนาเด้อขอขอบใจทางเจ้าเมืองเซโปนของเราเนาะ ซึ่งได้ไปรับตำแหน่งใหม่ๆเนาะเออให้มีแต่ความสุขความเจริญโศกให้มานให้ร่ำให้รวยเจริญในหน้าที่เวียกงานเด้อตลอดไปด้วยเถินสาธุ เอาบัดนี้แล้วก็มีครอบครัวนางสมมาลีศรีเชียงใหม่เนาะหนึ่งแสนห้าหมื่นกีบสาธุเอาบัดนี้ได้โอกาสได้เวลาเนาะเข้าสู่พิธีทางศาสนา ในระดับต่อไปเนาะ เอาเจริญพรมีทางท่านอาจารย์ศรีวิไลเนาะเป็นสลาดเด้อกาเกียมเนาะ เข้าสู่พิธีทางศาสนา เอาเดี๋ยวนี้ยัง กาเกียมเนาะเรื่องอัฐบริขาร ยังโยกของเคน ของเคนใหญ่ๆขึ้นมาเนาะ และสำหรับในการต่อยอดบุญก็ถือว่าต่อยอดมาเรื่อยๆเนาะยังจะได้ประกาศให้นำหลังเนาะ เอาขณะนี้ก็จะได้เข้าสู่ พิธีทางศาสนาลองความพร้อมอีกเรื่องหนึ่งในการจัดเนาะอัฐบริขารของมหากฐินสามัคคีซึ่งจุดประสงค์เป้าหมายในการสอบในการสร้างของมหากฐินสามัคคีในครั้งนี้ก็เพื่อสมทบทุนในการสร้างหอเจริญสอนของพญาแก้วยาธานีมหานวรกุลองค์ที่ห้าอดีตประธานศูนย์กลางองค์การพุทธศาสนาสัมพันธ์แห่งสปปลาวและก็เพื่อสมทบทุนในการ สร้างห้องหมอน้อยอุปกรณ์การแพทย์อยู่ในเขตห่างไกลสอกหลีกนอกจากนั้นก็เพื่ออุปถัมภ์ สร้างสาพัฒนาวัดวาอารามวัดชัยภูมิแห่งนี้ บัดนี้ได้โอกาสได้เวลาเป็นสิริมงคลแล้ว ข้าน้อยเองในนามตำหนา คณะประสบแขวงเนาะก็จะได้เข้าสู่ พิธีอย่างเป็นทางการเนาะในขณะนี้ จากก็เดินขอน้อมไหว้คุณพระศรีรัตนตรัย ที่เป็นร่มไทรแห่งบวรพุทธศาสนาและความเป็นอย่างสูงสุด ขอน้อมนมัสการพระเดช